หมอนทองวิทยาเปิดเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงแพ้ หลังจากที่น้องๆได้แข่งจบกันไปเป็นที่เรียบร้อย เชื่อว่าครั้งนี้คงจะเป็นประวัติศาสตร์ไปอีกยาวนาน ส่วนเกมในรอบชิงนั้นต้องบอกเลยว่า หมอนทองวิทยาแบกรับความคาดหวังที่มันมากเกินไปจริงๆ ทั้งโค้ชรวมถึงนักเตะ และ 2 ประเด็นหลักๆ คือ 1. ผู้ชมที่มากเกินไป ความตื่นสนามบวกกับผู้ชมที่ใกล้ชิดจนทำให้นักฟุตบอลเล่นยาก หากว่าโค้ชวางแท็กติกในลักษณะบอลทุ่มไกล หรือสู่เตะมุม และถ้ามองอีกแง่ก็ถือเป็นบททดสอบจิตใจถ้าหากมีสิ่งเร้ารอบตัว 2. ทางฝั่งชัยนาทถือว่ารับมือกับความกดดันได้ดี เล่นได้นิ่งกว่ามากๆ อันนี้ต้องชื่นชมพวกเขาเหมือนกัน และผมขอฝากพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์ไร้สาระบางคน ย้ำนะครับบางคน ที่พาน้องไปทำคอนเทนต์ที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวน้องๆ หยุดเอาไว้เลยนะ ผมไม่อยากให้เด็กหลงทาง อยากให้พวกเขาโฟกัสฟุตบอลไปก่อน วัยแค่นี้ยังพัฒนาได้อีกเยอะ นี่คืออนาคตของชาติ และพวกเอ็งทุกคนเล่นได้สุดยอดมากจริงๆ